หลายคนตกข่าว ลูกทุ่งเสียงดีในตำนานลาโลกแล้ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา มีนักร้องลูกทุ่งเสียงดีท่านหนึ่งที่มาจากเมืองสุพรรณบุรี โดยเจริญรอยตามแนวเสียงของศรเพชร ศรสุพรรณ มีเพลงที่แฟนเพลงรู้จักหลายเพลง ชื่อของเขาคือขวัญเมืองสุพรรณ ในนิตยสารโลกดารา ฉบับเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขวัญเมืองสุพรรณ มีใจความโดยสรุปไว้ดังนี้ขวัญเมืองสุพรรณมีชื่อจริงว่าสุชิน ยิ้มพราย เกิดวันพุธที่บ้านหนองขาม ตำบลสนามพลี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เขาเกิดในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่ว่าจำวันที่และเดือนไม่ได้ สุชินยิ้มพราย เป็นลูกคนที่หก ซึ่งเป็นคนสุดท้องของคุณพ่อผล แม่แขกยิ้มพราย ชื่อเล่นของเขาเพื่อนสนิทมักจะเรียกว่าเอก อาชีพของครอบครัวคือทำนาหลังจากที่เรียนจบเขาก็ช่วยพ่อแม่ทำนา และในตระกูลของเขาไม่มีใครเอาดีทางด้านร้องเพลงเลยสักคน ส่วนใหญ่ยึดอาชีพกระดูกสันหลังของชาติ มีเพียงสุชินยิ้มพรายคนเดียวที่ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือ และพอนักร้องจากเมืองสุพรรณที่ชื่อศรเพชร ศรสุพรรณดังระเบิด เขาก็ยึดลีลาการร้องเพลงแนวนี้มาโดยตลอด เขาเผยถึงเส้นทางนักร้องของเขาว่าผมชนะประกวดร้องเพลงจากงานเทกระจาดที่สุพรรณครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในรอบตัดสินคืนนั้นผมร้องเพลงมอเตอร์ไซค์ทำหล่นของศรเพชรครับ เพลงนี้แหละที่พาผมคว้าถ้วยชนะเลิศและเสียงปรบมือกึกก้องมาได้ ผมภูมิใจมาจนทุกวันนี้ครับ เขาเล่าต่อไปว่าผมเกิดมาจากอาจารย์ก้องกาดกำแหงครับ พอผมชนะการประกวดจากงานเทกระจาดที่สุพรรณอาจารย์ก้องกาดกำแหงก็รับผมมาอยู่ด้วย ผมมาอยู่ที่บางพลัดบ้านของอาจารย์ จากนั้นแกก็ช่วยผมทุกทางเท่าที่จะช่วยได้ โดยหาช่องทางให้ร้องเพลง และหาผู้สนับสนุนด้านแผ่นเสียงครับ ต่อมาครูก้องกาดกำแหงก็หาเวทีให้ขวัญเมืองสุพรรณร้องเพลงไปเรื่อยๆ และก็ได้ติดต่อกับผู้สนับสนุนที่จะลงทุนทำแผ่นเสียงให้ นั่นก็คือคุณอุทัยศรีสุวรรณ ซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการลูกทุ่ง และทำแผ่นเสียงทะลุเป้ามาแล้วหลายชุด เช่น ชุดความรักเหมือนยาขมของสายันสัญญา นอกจากนี้ยังเป็นผู้สนับสนุนการทำแผ่นให้แววมยุราและนางสาวมลิวัลย์อีกด้วย เมื่อได้ผู้ลงทุนด้านแผ่นเสียงแล้ว ครูก้องกาดกำแหงก็แต่งเพลงให้ขวัญเมืองสุพรรณทันที โดยเพลงแรกที่ครูก้องกาดกำแหงแต่งให้เขาก็คือเพลงข่าวรักข่าวร้าย
ข่าวมา ว่าน้องจะแต่งงานเสียงพวกชาวบ้าน กล่าวขาน กันแส สมใจเสียทีลูกสาวคนดีของแม่ มีลูกเคยเป็นเท่าแก่ส่วนพี่มันแย่ เส สาง
และเพลงหนุ่มบ้านเช่า
รุ่งแจ้งแสงทองส่องฟ้า หมู่นกกาก็ทรา บินร่อนจะออกหากินบนพื้นดินถิ่นดอนไม่ต้องเช่ารังนอนมันดัง กับเรา จวนจะคำตะวันต่ำกลับย้อน คืนสู่คอนสู่ร่มไม้บังเงา เจ้าสุขสดชื่นไม่ขมขื่นเหมือนเรา คิดจะรักสาวเราอยู่บ้านเช่าสาวเลยไม่มอง
นอกจากนี้ยังมีเพลงโชเฟอร์คนจน นาขาดฝน คนขาดรัก สองแถวอกหัก สายเกินแก้ วันฉันพ่าย เป็นต้น
อีกหน่อยเธอก็คงลืมฉัน อีกไม่นานเธอคงลืมฉันแน่ พอไกลกันก็นับวันพันแปร พอไกล กันแน่ก็เปลี่ยนแปลไม่แน่นอน ต่อหน้า เธอบอกว่ารักฉัน พอไกลกันกลัวไม่หันคืนย้อน ไปพบรักใหม่ที่ถูกใจอ่อนซ้อนรักเก่า ลืมก่อนคงไม่ย้อนคืนมา
ปรากฏว่าเพลงข่าวรักข่าวร้ายหนุ่มบ้านเช่าและเพลงวันฉันพ่ายมีกระแสตอบรับจากแฟนเพลงกระหึ่มทีเดียวในส่วนแนวเสียงของเขานั้นครั้งหนึ่งขวัญเมืองสุพรรณได้ไปปรากฏตัวทางรายการชุมทางคนเด่นทางช่องเจ็ดสีและได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมยึดถือแนวเสียงของพี่ศรเพชรเป็นเยี่ยงอย่างเรียกกันว่าถือเอาเป็นอาจารย์ตั้งแต่วันแรกที่เข้าประกวดร้องเพลงเลยครับด้านครูก้องกาดกำแหงซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนและปลุกปั้นเขาได้กล่าวถึงขวัญเมืองสุพรรณไว้ว่าผมชอบการร้องของเจ้าชินคนนี้เสียงหมอแปลกหูดีครับแรกๆก็คิดว่ามันจะดัดเสียงให้เหมือนศรเพชรลองให้ร้องเพลงคนอื่นดูเสียงมันก็อย่างนี้แหละ
ดวงใจ ปวดร้าว เมื่อแฟนของเราไปเป็นเจ้าสาวคนอื่นข่าวรักข่าวร้ายทั้งเจ็บทั้งอายเฟินแทบจะล้มทั้งยืนเพราะความขมขื่นปวดใจ โชคดี วันวิวา อวยพรส่งมาพร้อมด้วยน้ำตา คนพายให้น้องโชคดีส่วนพี่ยังมีโชคร้ายคิดถึงน้อง ที่ไร น้ำตามันไหล ทุกที
หลังจากมีผลงานแผ่นเสียงออกมาและยืนระยะอยู่ในวงการนานพอสมควร ต่อมาขวัญเมืองสุพรรณก็ได้มาจัดรายการวิทยุอยู่แถวบ้านเกิด คุณสิงห์ชานนท์ได้โพสต์เล่าใน เฟซบุ๊ก ว่าคนแถวย่านบ้านเกิดของขวัญเมืองสุพรรณจะเรียกท่านว่าลุงถิ่น เรื่องน่าเศร้าที่มาถึงวัยเกินไปก็คือขวัญเมืองสุพรรณได้เสียชีวิตลงเมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆท่านจากไปด้วยวัยเกือบเกือบหกสิบ ปี เพราะเกิดในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และจากไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆทุกวันนี้ผลงานเพลงของขวัญเมืองสุพรรณยังมีผู้ลงไว้ให้ฟังใน YouTube หลายเพลง นอกจากนี้เพลงข่าวรักข่าวร้ายที่ขวัญเมืองสุพรรณร้องไว้เป็นต้นฉบับ ต่อมาศรเพชร ศรสุพรรณก็ได้นำมาขับร้องใหม่ โดยเปลี่ยนชื่อเพลงวันฉันพ่ายที่ขวัญเมืองสุพรรณร้องไว้ก็มีนักร้องท่านอื่นๆนำมาร้องใหม่หลายคน เช่น สายัณห์สัญญา เอกราชสุวรรณภูมิ เสรีรุ่งสว่าง เป็นต้น
อีกหน่อยเธอก็คงลืมฉัน อีกไม่นานเธอคงลืมฉันแน่
นี่คืออีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งเสียงดีในตำนาน ขวัญเมืองสุพรรณ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารโลกดารา ฉบับเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขอบคุณข้อมูลโดยคุณสิงห์ชานนท์ ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณมากครับ